SOURI มัทฉะ Lover แพ็กเกจคือสวยมาก มัทฉะมาการองจะมีด้วยกัน สี่ แบบนะ
ในกล่องเขาก็จะมีอันนี้มาให้นะครับเนี่ยก็คือเขาจะต้องไล่เลเวลการกินนะครับ
แล้วแต่ละชิ้นคือหน้าตาแบบโหน่ากินมากๆอะทุกคนดูสิ เริ่มจากตัวแรกจะเป็นมัทฉะยูสุ ตัวนี้จะมีความหอมมัทฉะแบบเบาๆ ที่ชอบมากๆเป็นส้มยูสุที่มีความเปรี้ยวหอมสดชื่นแล้วไม่หวานเลยอะ
ยูสุเนี่ยก็คือแบบมีกลิ่นออกมานุ่มหอม
ตัวที่สองจะเป็นมัทฉะสตรอเบอรี่ ตัวนี้ออกแบบมาได้น่ารักมากเลยนะ เราชอบสุรีที่แบบกัดเข้าไปแล้วมันฟินแบบโอ้โหสุดยอดอะตัวมัทฉะกับตัวสตรอเบอรี่คือเข้ากันแบบโอ้โหลงตัวมาก
มัทฉะคือเพิ่มเลเวลความเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วตัวสตรอเบอรี่คือหอมหวาน สดชื่นมากตัวนี้
ต่อด้วยตัวนี้ความเข้มเพิ่มมาอีกนิดนึงเป็นระดับกลาง มีความขมเล็กน้อยแต่เข้ากันดีมากกับตัวบราวนี่ ตัวครีมด้านในก็นุ่มฟิน
เพิ่มความเข้มไปอีกเป็นบราวนี่ด้วยนะ มีบราวนี่ซ่อนอยู่ข้างในเห็นปะมันจะเป็นชั้นเลยคือเข้ากันกับมัทฉะมากอันเนี้ยเข้มข้นมากเข้มข้นกว่าตัวแรกกับตัวที่สองนะครับ
สุดท้ายตัวที่เราชอบที่สุดก็คือ dark มัทฉะตัวนี้จะเป็นมัทฉะระดับเข้มสุด ถ้าใครเป็นสายมัทฉะ lover ต้องถูกใจตัวนี้เลยบอกเลยครับว่าเหมือนคาเฟ่มัทฉะดังๆที่ญี่ปุ่นเลย
ตัวนี้คือเข้มที่สุดนะครับ กินเลยดีกว่า
ถ้าใครชอบมัทฉะตัวนี้อยากให้ลองมากๆเลยนะ
อืมใครสายเป็นมัทฉะแบบ lover มากๆคือตัวนี้เข้มข้นมากคือมีถั่วแดงซ่อนอยู่ นี่เข้ากันมากนะครับเข้มสุดๆเลย
บอกเลยครับว่าต้องลองเลยสำหรับมัทฉะ lover ตามมาเลยนะครับที่สุรีทั้ง ยี่สิบสาม สาขาและช่องทางออนไลน์ของสุรีดีงามมาก